จะไป ทางไหน อยากจะได้ นะแม่สาว เจ้าจะมา ทางนี้หรือจะไป ทางไหน อยากจะได้ นะแม่สาว
เริ่มรู้ใจแล้วนะมาเข้าขากันนะเล่นมา5 คืน นี่แค่5 คืนนะ ถ้าสวดอภิธรรม100 คืนเนียนเลย สนใจปีพาทมรณะคอวะวาลาชนนไม่ใช่วะวาลาชนนนะ
สมาทานศีลและรับศีลพร้อมกันครับ อรหังสัมมา ธัมมังนะมัสสามิ ยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสสีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเต
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะ
วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณัง
คัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิสามิ
ทุ ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตะ
มาทิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีเมสุมิชาจาราเวระมณี
มณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสายามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทัง
สิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยัน
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัส
นายาจทาสันติทัสตาปราชคชาติกา
สะภะคะวะโตอะระหะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกุศลธรรมเอธัมมากุศลายสมิงสมัยาสสะกตังญาณสัมปโยตาล ตัสมิงสมัยเยวาโส ปิอาธิปติยสมุปปานาอรุปิขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทยังยินติโลมังอติตานังโหลาลิกังวาสุขุมังวาหินัง นิเวทวายังยติโลปาสังกหิตังอสังกหิเตนะสานะ สังฆหิตังสัมปโยโควิปโยตนะปัญญาตินาสุปัญญาติสัจปัญญาติ วตาโมคลานังโมคลปัญญาเจตนามาโคอนุรักขนามาโคปุตายปฏิปันโน บุคโลอาติอามันตายสัพพลัมปฏิสัติกาธรรมลมาเทอิ สหังหันติบุคโลอุปัตโตตโตโสบุคโลอุปลากุศลโมลาเยวามนกุศลเอกุศลโมเลนะเอกโมลาเยเหตุปัจจโยอา มนปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมารปัจจโยอินทรียปัจจโยชาตปัจจโยวิปโยตปัจจโยวิคณปัจจโยอ
ครับตรงนี้พระคุณเจ้ามีบุญอย่างเดียวที่ไม่ต้องจบไม่ต้องอนุโมทนานะฮะก็บุญให้กับแม่บุลูกคลอดออกมาแม่อยู่ ก็ขอประชาสัมพันธ์ในช่วงเวลาที่ท่านได้จบไทยธรรมนะครับวัดสารแดงเราวันที่1 ถึง 7แล้วก็งานหลวงพ่อวัดไร่ขิงที่เราศรัทธานี้นะก็ได้รับเกียรตินะครับจากท่านเจ้าวาดพระครู ปาริยสูงกับครอบครัวของคุณพ่อจำลองอยู่ประจำนะครับวันนี้หันไปเจอกับท่านพระครูอาทรปริยบำรุงคิดถึงครับคุณพ่อจำลองเองก็ได้บริจาคทรัพย์นะทำนุบำรุงวัดสารแดงนะหลายรายการต่างๆมากมายนะฮะคุณพ่อจะวัดสารแดงมากมายก่ายกอง พอมีเวลาเนาะสาธยายให้ฟังว่าสร้างอะไรบ้างสร้างเตาทำนกิจศพหลังใหม่ 207,000 บาท 4 สร้างพระหลวงพุทธโสธรที่อาคารปริยธรรม 200,000 บาทเป็นจำนวนเงิน 136,000 บาท 7 สร้างสมทบทุนสร้างกุฏิพระตอนเกิดไฟไหม้วัดสารแดงเนี่ยผมมาทันนะโอ้โหไฟไหม้เยอะมากกุฏิหลวงพ่อผลเจ้าวาดวัดอดีตเจ้าวาดวัดสารแดงโอ้เราก็เลยเชิดหน้าชูตาไปด้วยเนี่ยนะดูโต๊ะหมู่มุกนะเนี่ยสวยงามนี้นะท่านอาสยามก็มาช่วยเป็นมัคคนายกของวัด งานไทยธรรมกลับมาแล้วก็จะพี่คุณพระคุณเจ้าจะจบสวดจบที่2ที่3นะฮะหลังจากนั้นแล้วก็จะทางเจ้าภาพก็จะมอบ ของที่ระลึกนะให้กับทุกๆท่านนะคืนแรก ครับ
กุศล ธรรมา กุศลธรรมา พยากตามนังวาโมธรรมารัมมนังวาธรรมา โลปะคันโทเวทนาคันโทสัญญานังวา ทาวาโลานิกังวาสุขุเมตวะอายังพุทธนิโรปาคันโท วิปโยโคสัมปโยเตนะวิปโยตังวินิยโตอนิยโตปฏิปันนโกมะเลติโตอนะหาอนะหะอุปนิสยปัจจโยปุเรชาลปัจจโยปัจจ
ใจไมตรีจิตอันดีของทุกท่านก็ขอมอบเป็นของที่ระลึกไม่ใช่อาหารว่างนะห้ามเอาไปกินสดนะครับเป็นน้ำมันพืชนะน้ำมันพืชไม่ใช่น้ำยาล้างจานอ่านฉลากดีๆใครที่มาเมื่อคืนได้ไข่ก็ได้ไข่ไปฟรีบรรเลงได้เลยนะคอกันไปนะเดี๋ยว มาบรรเลงอ่อนของปวราชนนท์ ติดต่อได้นะ เล่นได้ทุกงานดนตรีวงนี้ปี่พาทย์ก็มีแตรวงก็ชื่อเดียวกับลูกสาวพ่อจำลองคนแรกนะน้ำมันพืชเกสร <laughs> หิ้วไปไม่ต้องอายใครนะครับนะบางคนมาคืนนี้คืนที่5นะที่ครัวก็จะมีเกือบครบแล้วมีข้าวสารมีไข่มีน้ำมันพืชมีมาม่ามีขนมคุกกี้ พวกนี้อุบไว้ก่อน ครับวันนี้ทางเจ้าว่าขอขอบคุณนะคุณพ่อฉลอง คุณแม่ชูศรีเอกฉันท์ร่วมกันว่า งดเงินช่วย น่าเสียใจด้วยนะครับใครที่ช่วยเงินนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับเราของดเงินช่วยนะครับพองดเงินช่วยก็เลยทะลักมาเป็นพวงหรีดมากมายก่ายกองปีไทยก็แลดูดีเหมือนกันนะครับ กำหนดการสวดพระธรรมคืนนี้เป็นคืนที่5แล้วนะครับเหลืออีก2คืนคือวันอาทิตย์กับวันจันทร์แล้วในวันครับ กับพิธีกรจะไปด้วยกันได้ ครับลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญ ครับท่านที่3ก็ได้เชิญคุณเกสรฟักผู้นะฮะจุดธูป ครับลำดับต่อไปนี้ก็ขอเรียนเชิญท่านผู้เกียรติทุกท่านตั้งใจ ในการฟังสวดพระอภิธรรมศพนะคุณพ่อจำลองอยู่จำจบที่4เป็นจบสุดท้าย
สมัยกามาวจลังกุศลังจิตังอุปานังโหติสุมนาเยภาโสโหติเวเขโกโหติเยวาปนัตสมิงสมัยเยอัญเยติอาธิปติ
นะคุณปุ้ยก็น่าจะ คุณประเพณีเราข้ามห้วยข้ามเขาข้ามป่าไม้ภูเขามาจากเวียงจันทร์ด้วยความรักและศรัทธา ในคุณพ่อจำลองอยู่ประจำขอบคุณเป็นอย่างสูงนะฮะ
ครับพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านถือผ้าขึ้นนะครับเดี๋ยวครับผมขออนุญาตกล่าวนำครับ ถือผ้าไว้ก่อนนะครับ ขออนุญาตกล่าวนำนะครับนามรูปังทุกขัง นามรูปังอนัตตา
สังขาราอุปาทวยธรรมิโน โอ ปสโมสุโข
ขอเชิญนะครับเชิญกลับประจำที่นะครับ
เกิดอยู่ประจำและเป็นน้องของอาจำลองอยู่ประจำอาจำลองอยู่ประจำเป็นน้องของคุณพ่อมาจะไล่ไปอีก ไพศาลอยู่ประจำ ตั้งใจพร้อมๆกันนะครับ จบจาก
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรอุปกปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะมณิโชติระโสยถา อายุโกภวะอภิวาทนาติอายุวันโนสุขังเมยาติเมตาจะถาจะเมเมมโนตรังนหิโรนังวะโสโกวายาวะ ขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเว
ภิวาเทมิ สวากขาติ
ครับขณะนี้ คนรอบข้างรักใคร่ไม่ขัดขืน งูไวไม่เนิ่นนานขอให้ทุกท่านสมพรปากอย่างที่บอกไปแล้วนะอย่าลืมน้ำมัน
อยากไว้ใจ ทำอยาก ห่วงยงชีวาแต่ไม่กล้า เออมา ขอพยาจึงกล้า องอาจสั่งสนายไอ้บ้าวิน มา ยามหนุ่มโต ดึกดื่นทั้งวันแต่มีสั่งกลางคืนจะแก้ รับความ
2 3ครับภาพนะครับ ครับมองกล้องนะครับ1 2 3ครับ ภาพนะครับ ครับ นี่นะครับ
น้องเจ้าอย่าได้
เก็บโทรศัพท์ก่อนไหม
เดี๋ยวเก็บ สุดเด็ด จะเด็ด จะกลับมา น้อง
เดี๋ยววิดีโอนะครับ
ว่าดี
โอเคครับ เรียบร้อย
ต้องรอพี่จะเด็ด